ทรูโฟร์ยู ช่องยี่สิบสี่มีเฮ
ทรูโฟร์ยู ช่อง ยี่สิบสี่ มีเฮมาแล้วจ้า วันนี้เรายกขบวนความสนุกบุกมาแจกถึงงานประเพณีเลี้ยงบุฟเฟ่ช้าง ที่ลานแสดงช้างและฟาร์มจระเข้สามพราน จังหวัดนครปฐม มาดูกันสิว่าพี่น้องที่นี่จะพิชิตทองคำของเราไปได้หรือเปล่า
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่จะมีแต่ความสนุกพวกเราจะบุกไปแจกกันทั่วไทยกับรายการ True for You ช่อง ยี่สิบสี่มีเฮแจกสนุกบุกทั่วไทย แล้ววันนี้ครับผมเราอยู่กันที่ลานแสดงช้างและฟาร์มจระเข้สามพรานในงานประเพณีเลี้ยงบุฟเฟ่ช้างจังหวัดนครปฐมครับผมแน่นอนครับเจอผมครับตุ้ยเกียรติกมลนะครับแล้วก็ทีมงานกลุ่มใหญ่ๆแบบนี้ป้ายแบบนี้ True for You ช่อง ยี่สิบสี่ มีเฮที่ไหนแล้วก็เตรียมตัวรับความสนุกเพราะผมมีเกมมาให้ร่วมสนุกเล่นกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับโดยเฉพาะของมาแจกด้วยผมจะมาแจกคนเดียวก็กระไรอยู่ครับผมผมมีแขกรับเชิญนะฮะรับประกันความฮาคารมคมคายเนี่ยเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองขอเสียงปรบมือให้กับพี่ดีเจเชาเชา
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ เดี๋ยวก่อนคืออะไร
ช้างไงช้างไง
เจอเพื่อน
มานี่จะเจอเพื่อนไม่ต้องห่วง
วันนี้เป็นงานประเพณีด้วยพี่เชา
เขาบอกว่ามีบุฟเฟ่ช้างด้วย
ถูกต้องครับพี่ปีหนึ่งจัดกันครั้งหนึ่ง
เขาจัดทำไมอ่ะ
เขาจัดเพื่อตอบแทนพี่ๆช้างที่สร้างความสนุกสนานแล้วก็มอบความสุขให้กับนักท่องเที่ยว
อ๋อก็เหมือนเป็นการดูแลช้างประจำปี
ถูกต้องครับพี่
ที่เขาแบบให้ความเพลิดเพลินกับเราคนมาเที่ยวก็มาเจอเขา
ครับผม ถูกต้องครับ
สร้างความสนุกสนานให้กับแขกนักท่องเที่ยวที่มาปีหนึ่งก็เลี้ยงทีหนึ่ง
ครับผม ถูกต้องครับผม
อ่าล่ะวันนี้สนุกสนานแน่นอนนะครับผม
นอกจากจะได้มาดูช้างแล้ววันนี้มาดูกับรายการของเราด้วย
อ่า
ยี่สิบสี่
ครับ
มีเฮ ทูฟอร์
ฮะ
ยู นะครับผม
ฮะฮะ
เอาของมาแจกเต็มไปหมด
เขาบอกว่าป่าตุ้ยชอบแจก
ถูกต้องครับแต่ก่อนอื่นเราต้องหาผู้โชคดีมาร่วมเล่นเกมกับเราก่อน
นี่ไงเต็มไปหมดเลย
เราไม่ต้องเดินไปหาพี่เชา
เฮ้ยจริงเหรอ
ผมมีแก๊งแก๊งที่จะไปตามหาผู้โชคดีมาเล่นเกม
อยากเห็น
ขอเปิดตัวกวนสายเฮ
มา มาแล้ว
สวัสดีครับ
สุดยอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าตุ้ยตุ้ยตุ้ย
ครับ
ครับผม
นี่แกงตุ้ย
ครับ
พี่ขออนุญาตเดินทางกลับนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวใจเย็นพี่ใจครับ
หัวมึงจะสีขนาดนี้เลยเหรอ
ผมหนุ่ยจากเพชรและพวกเรากวนสายเย้
ไอ้ที่เมื่อกี้ทำท่านี่คืองูหรือช้างมาเนี่ย
ช้างครับวันนี้ต้องบอกว่า พี่เชารู้ไหมฮะช้างกับจระเข้ที่นี่มีความเคารพและกตัญญูครูบาอาจารย์มาก
ยังไงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าจระเข้และช้างสามพราน พรานแรกพระพุทธพรานสองพระธรรมพรานสามพระสงฆ์
คนไปเล่นสระเด็กไปไหน
อ๋อ เออดูจากมุกแล้วไม่น่าจะเฮมากเท่าไหร่ครับผม
วันนี้ครับนอกจากใครที่อยู่ช่องยี่สิบสี่ของเราไม่พอครับ
ฮะ
ต้องมีเลขยี่สิบสี่ในตัว
มุดบัตรประชาชนมีเลขสองและเลขสี่
ชวนเข้ามาเล่นเกมได้เลยฮะ
ได้เลยนะ
ถูกต้องครับ
อ่าดูเลยนะฮะที่ตัวตอนนี้ใครมีสองกับสี่อยู่ในตัวนะฮะ
ดูไว้ ดูไว้ครับผมอ่ะงั้นเดี๋ยวผมขอมอบหน้าที่กวนสายเฮไปหาผู้โชคดีมาเล่นเกมกับเรากันเลยดีกว่า
อ่า ไป
อ้าว
สุดยอด
True for you ช่องยี่สิบสี่เมียอยู่อ๋อ True for you อ่าฮะสวัสดีฮะคุณพี่ทั้งสองครับสวัสดีฮะคุณพี่อะไรครับ
ชื่ออู่ค่ะ
ชื่อพี่อู่นี่เป็นเพื่อนกันเหรอฮะ
เป็นเพื่อนกันค่ะ
แล้วก็เป็นราชินีช้างด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ปีไหนฮะ
ของพี่นี่ปีสี่สี่ค่ะ
ปีสี่หนึ่งค่ะ
โอ้คุณพี่ครับเคยดู True for you หมายเลขยี่สิบสี่ไหมฮะ
ที่บ้านมีค่ะ
ดูอะไรบ้าง
พี่ชอบดูไทยลีกค่ะเย้
วันนี้คุณพี่ครับดูช่องยี่สิบสี่มีโชคนอกเหนือจากดูแล้วต้องมีอะไรเกี่ยวกับเลขยี่สิบสี่พี่ยุ้ยมีอะไรในตัวเกี่ยวกับเลขยี่สิบสี่บ้างไหมครับ
อ่า เบอร์โทรศัพท์พี่
ถ้ามีจริงโทรเข้าเบอร์ผม
เฮ้ย
และ add ไลน์ผมไว้
พี่เปล่าคิดอะไรกับพี่เปล่า
และจะให้โชคคุณพี่จะชวนพี่ไปเล่นเกม มาฮะ โอ้ เป็นสองสี่ระหว่างตรงกลางนี่นะฮะ นี่พอดีครับแบงค์ร้อยยี่สิบสี่เตะแทรกอยู่ตรงกลางอีกแล้วครับไปดูช่องยี่สิบสี่ True for You บ้างไหมครับ อ๋อฮะ
แป่นเคยดูไหมเนี่ย True for You อ่ะ ช่องยี่สิบสี่อ่ะ อ่านี่เลยค่ะยี่สิบสี่
บ้าไปแล้ว
อะไรกัน
มิงกะลาบะคนไทยเดเมียนมา
คนไทยค่ะ
เอาคนไทยเหรอครับ
ค่ะ
วันนี้คุณพี่คิดว่าตัวเองมีอะไรกับเลขยี่สิบสี่ในตัวบ้างไหม
เกิดวันที่ยี่สิบสี่ค่ะ
ใครจะเชื่อบอกยังใครจะเชื่อเฮ้ยเฮ้ย ยี่สิบสี่จริงด้วย นางสาวสุวิมลเกิดเมื่อวันที่ยี่สิบสี่สุวิมลคือผู้โชคดีแต่ถามว่าอยากจะพร้อมเล่นเกมชิงทองมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วพาขึ้นหลังช้างไปขึ้นหลังช้างไปเอาละ
จารุณีกินอะไรดี โน่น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 ไม่ได้อันนี้โน่นโน่นโน่น กินอะไรจารุณี โน่นโน่นโน่นจารุณี เอาอะไรดีจารุณีจารุณีกินแตงกวา
ทำไมคิดว่าช้างชอบกินกล้วย
จะได้ออกมากล้วย
จะได้ออกมาง่ายๆกล้วยกล้วยเอาแล้วยังไงชี้ชี้ทำไมไม่บอกให้ทำไมไม่บอกให้
True for you ช่องยี่สิบสี่มีเฮ True for you ช่องยี่สิบสี่มีเฮ
เอาละครับผมกลับมาอยู่กับเราต่อครับกับรายการ True for You ช่องยี่สิบสี่มีเฮแจกสนุกบุกทั่วไทยกันต่อครับกับช่วงเฮ
ยกกวน
เอาครับแล้วตอนนี้เฮยกกวน
ครับ
หกท่านครับผมอยู่ด้านหลังแล้วครับท่านแรกครับผมมา
เน่ สุดยอด
ชื่ออะไรครับ
ครับ
ชื่อต้า
ครับผมวันนี้มาใครต้า
มากับแม่
มาทำอะไรครับวันนี้เรามาทำอะไร
มาขายของ
มีความพร้อมมากมากน้อยแค่ไหนกับการเล่นเกมของเรา
พร้อมครับ
พร้อมนะ
ถ้างั้น กติกามีง่ายๆครับกับเกมเกมแรกครับผมชื่อเกมว่าช้างจ๋ากินไรเด
เกมช้างจ๋ากินไรดี กติการอบแรกง่ายนิดเดียวให้ผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนเลือกอาหารมาถือคนละหนึ่งอย่างจากนั้นให้ช้างที่มีชื่อว่าแม่จารุณีเข้ามาเสี่ยงทายว่าจะกินอาหารชนิดไหนหากแม่จารุณีเลือกกินอาหารของใครคนนั้นก็เข้ารอบสองต่อไปเลยครับ
กติกาง่ายๆเลยครับผมเราอยู่ในสถานที่ที่มีช้าง
อ่า
ช้างก็ต้องกินอาหาร
ถูก
เดี๋ยวให้ต้าเลือกเลยดีกว่าต้าเลือกอะไร
เอาอะไรดีครับเอาอ้อยนะฮะ
อ่าเลือกอ้อย
ทำไมคิดว่าช้างถึงจะกินอ้อย
ไอ้ช้างมันชอบกิน
อ๋อเห็นเขาชอบกินคิดว่าเข้ารอบไหมวันนี้
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันนะฮะอ่าก็แล้วแต่แล้วกันนะ
อ่าเจตุเมต้าหน่อย
ครับผมไป
ท่านที่สองมาเลย
มาสุดยอด
ชื่ออะไรครับ
ค่ะ
น้องติ๊กมาใครวันนี้
มากับลูกค่ะ
แล้วเคยดูช่อง ทรูโฟร์ยู ไหม
เคยดูค่ะ ดูเกาหลีค่ะ
ดูเกาหลีชอบไหม
ชอบค่ะ
โอป้าเนาะ
ค่ะ
อ่ะเลือกของเลยดีกว่าว่าพี่ช้างเขาจะกินอะไร
เหลือเหลือมันนะครับผมนะฮะแล้วก็มีมะละกอแตงโมหญ้าแล้วก็ก็อ่อกล้วยครับ เอากล้วยนะ
กล้วย
ทำไมคิดว่าช้างชอบกินกล้วย
จะได้ออกมากล้วยๆจะได้ออกมากล้วยๆ
จะได้มาง่ายๆกล้วยกล้วย
เออ
อ่าขอให้โชคด
อ่า เย้
ี
ท่านที่สามมา
มานะครับ
อ่าชื่ออะไรครับ
ชื่อสุปัทนีจามอนมานค่ะ ราชินีช้างปีสี่หนึ่ง
เอ้
ปีสี่หนึ่งปีนี้ก็ปีหกศูนย์ผ่านมากี่ปีแล้ว
ย
อ่าตอนนั้นหนักเท่าไหร่
แปดสิบสองค่ะ
ตอนนี้อ่ะ
อีกสองร้อยโล
เฮ้ยจริงเนี่ย
อีกอีกสองอีกสองกิโลร้อยหนึ่งเหรอเก้าสิบแปดโอ้น่าสมัครปีนี้เนาะ
อ่ะน้ำหนักไม่ใช่เรื่องสำคัญครับสิ่งที่สำคัญคือพี่ช้างเขาจะกินอะไรพี่เลือกเลยดีกว่า
ในในฐานะที่เป็นราชินีช้างแตง่โม
นี มีความสนิทสนมกับช้างมาก
ถูก
ต้องทานแตงโมค่ะ
อ่าแล้ว
คือพี่เชื่อมั่นว่าพี่ช้างต้องร้อนแน่นอน
ดิฉันเนี่ยแหละค่ะเชื่อตัวเองเนี่ย
โอ้
เขาเขาให้เลือกให้ช้างกินไม่ได้ตัวเองกินเองเฮ้ย
เออคิดว่าน่าเป็นแตงโม
เพราะว่าตัวใกล้เคียงกันแตงโมแน่นอนค่ะ
โอเค
โอเคขอให้โชคดี อ่าชื่ออะไรครับพี่
สุดยอด
ออสครับผม
พี่ออสพี่ออสมาทำอะไร
ครับผม มาเที่ยวครับ
มาเที่ยวกับใคร
มาเที่ยวเหรอครับ
ครอบครัวครับผม
มาเที่ยวครอบครัว
ครอบครัว
ครับผม
รักแฟนไหม
เอารักครับผม
อยากจะบอกแฟนว่าไงบ้าง
ก็รักทุกวันนะครับ
เอ้ยรักทุกวันเลย
คนไหนวะ
รักทุกวัน
ไหนคนไหนคนไหน
รักวันนี้จัดว่าวันนี้จัดว่ากลับไปจัดไหม
จัดอะไร
จัดช่อดอกไม้ไหมวันนี้
โอเค
กี่ดอกกี่ดอก
ดอกเดียวก็พอครับ
เอ้
เป็นคนมักน้อยดอกเดียวก็พอ
ยจัดดอกไม้ดอกหนึ่งครับผม
อ้าว ไอ้ไอ้พี่ออสเลือกเลยดีกว่าว่าพี่ช้างเขาจะเลือกอะไรอ่ะเลือกเลย
ตอนนี้เหลือมันเผื่อมะละกอแล้วก็หญ้านะมะละกอนะ
อ๋อมะละกอ
ทำไมคิดว่าเป็นมะละกอ
มันน่าจะกินมะละกอนะครับ
อ๋อน่ากินมะละกออ้าวขอโทษที่ถามแล้วกันนะครับผมเออ
อ่ะขอให้โชคดี
ไป
อ่าท่านต่อไปมาครับ มา
หมายเลขห้ามา
เป็นคุณแม่ของน้องต้านั่นเองคุณแม่ชื่ออะไรฮะ
ครับผม
ชื่อแนนค่ะ
พี่แนน
อ่าฮะ
พี่แนนพี่แนนมีความมั่นใจมากแค่ไหน
ห้าสิบห้าสิบ
รวมกันไปเท่าไหร่เออมั่นใจมากกันเนี่ย
ร้อยหนึ่ง
อ่างั้นเลือกเลยดีกว่าพี่ช้างจะกินอะไร
เหลือมันกับหญ้าครับ เอามันนะ
เลือกมันเลือกมัน
ทำไมคิดว่าน่าจะเป็นนี้อันนี้
กินแล้วก็จะได้มันๆกินแล้วก็จะได้มันๆ
อ้า
ถ้ามันมันต้องทำยังไง
ว มันมันต้องทำยังไง
ตุ้มโต๊ะตุ้มตุ้มตุ้ม อันนี้เขาเรียกว่ามันจริง
มันมากมันมาก
มันจริงข้อสุดท้ายครับผมมา
อ่า
คงไม่ต้องเลือกกันแล้วชื่ออะไรครับผม
ครับผม
ชื่อยุ้ยค่ะ
อันนี้ต้องค่อยๆถามนะ
ฮะ
มีน้องอ่อนๆอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่อันนี้
คุณยุ้ย
อันนี้เป็นนางงาม
ค่ะ ราชินีช้างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ
สี่สิบสี่นะครับผมเป็นราชินีเลย
เป็นราชินีช้างค่ะ
โอ้สุดยอดตอนนั้นมีคนประกวดเยอะไหมฮะ
เอ่อยี่สิบคนค่ะจากร้อยคนทั่วประเทศค่ะ
แล้วเขาตัดสินจากอะไรให้เราเป็นราชินี
อันดับแรกต้องหน้าตาเนาะ
เออ
อ่า
อ่ะก็แล้วแต่
ค่ะอันดับที่เอ๊ะ
สมมติตอนเข้ารอบปุ๊บพอพอเราได้ที่หนึ่งปุ๊บเรามีสัญญาอะไรกับเหมือนแบบที่นางงามเขาชอบพูด
ค่ะ ก็คือเราต้องรักช้างค่ะอันดับที่สองก็คือเราเป็นส่วนหนึ่งของมูลนิธิช้างใช่ไหมคะเราก็จะหารายได้ช่วยน้องๆช้างเรื่องเวชภัณฑ์เรื่องอาหารแล้วก็ช้างที่ตกทุกข์ได้ยากอะค่ะ
อ่าโอเค
ผมนะฮะ
อ่ะถ้าสุดท้ายคงไม่ต้องเลือกแล้ว
ครับคิดว่าน้องช้างจะทานอันนี้ไหม
น้องช้างน่าจะเหมือนพี่ช้างอย่างยุ้ยนะคะเพราะชอบกินหญ้าอ่อนนะคะ
อ่า
หลังจากที่ผู้เข้าแข่งขันเลือกอาหารสำหรับช้างไปคนละหนึ่งอย่างแล้วแต่ก่อนจะไปแข่งขันกันดีเจเชาเชาและหนุ่ยจะขอสาธิตเกมเพื่อเป็นตัวอย่างมาดูกันสิว่าแม่จารุณีจะเลือกอาหารของใคร
อ่ามา
พี่หนุ่ย ถ้าพร้อมแล้วปล่อยน้องจารุณีมาเลยจารุณี
จารุณีมาลูก
จารุณีมา
เสียงทายเลยลูก
จารุณีกินอะไรดี โน่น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 ไม่ได้อันนี้โน่นโน่นโน่นกินอะไรจารุณี โน่นโน่นโน่นจารุณี เอาอะไรดีจารุณีจารุณีกินแตงกวา
แม่แม่จารุณีก็เลือกแตงกวาที่ดีเจเชาเชาถือไปนะครับตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันสามคนแรกพร้อมแล้วไปลุยกันเลยดีกว่าว่าแม่จารุณีจะเลือกกินอะไร
เอาละครับผมตอนนี้สามคนแรกที่จะมาเสี่ยงทายพี่จารุณีกันระหว่างแตงโมอ้อยกล้วยพี่จารุณีจะกินอะไรพี่จารุณีมาอาเชียร์หน่อยเอาอะไร
ครับผม
กล้วยแตงโมหรืออ้อย
พร้อมแล้วมา
พี่จารุณีมาพี่จารุณีพี่จารุณี
เอาละครับเชียร์ด้วยเอาแล้ว
มาแล้วพี่จารุณี จารุณีเอาอะไร
เอาแล้วเอาแล้ว
พี่จารุณีมาแล้วพี่จารุณี
เอาละครับเชียร์ด้วยเอาแล้ว
จารุณีเอาอะไร
เอาแล้วเอาแล้วโอ้โหเรียบร้อยแตงโม
โอ้ โอ้ แตงโมผ่านเข้ารอบ
มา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 แตงโมเนี่ยทำให้คุณอู๋เนี่ยเข้ารอบไปเป็นคนแรกเลยนะครับอากาศคงจะร้อนแม่จารุณีเลยเลือกกินแตงโมดับร้อนซะหน่อย
พี่จารุณี อ๋อเขาบอกว่าเห็นแตงโมเนี่ยเพราะว่าตอนแรกเนี่ยที่ว่าชิ้นใหญ่ไง
อ่า ไม่ใช่ชิ้นนี้
คือ เสื้อแดงมานึกว่าแตงโมชิ้นใหญ่เลย
นึกว่าชิ้นนี้
เออก็เลยโผล่มาทางนี้เลยอิ่มแน่นอน
แต่ผู้ที่ตกรอบก็ไม่ต้องเสียใจไปรับของที่ระลึกสวยๆจาก ทรูโฟร์ยู ไปเลย
เอาละครับผมรอบนี้ มีมะละกอมันและหญ้าพี่จารุณีจะกินอะไรอ่ะกินอะไรกินอะไร
ย่า
อ่ะถ้าพร้อมแล้วพี่จารุณีมาพี่จารุณี
มาพี่จารุณีมา
จารุณี
เร็วเร็วเร็วอะไรอะไรอะไร
มา
อะไรอะไรอะไรเอาแล้ว
จารุณีเอาอะไร
เอาแล้วเอาแล้ว เร็วเร็วเร็วอะไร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 เอา
อ่า และตอนนี้เราก็ได้ผู้ชนะอีกท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นคือพี่แน
เย
น
้
และคุณแนนก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ผ่านเข้ารอบสองไปเจอกับคุณอูส่วนคนอื่นๆก็ตกรอบก็ไม่กลับบ้านมือเปล่าป๋าตุ้ยก็มอบรางวัลสวยๆจาก ทรูโฟร์ยู ไปเลยครับ กติการอบสองให้ผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนเลือกอาหารมาคนละหนึ่งอย่างจากนั้นให้แม่จารุณีเข้ามาเสี่ยงทายว่าจะกินอาหารชนิดนี้แต่รอบนี้เราจะให้วางอาหารไว้บนศีรษะหากแม่จารุณีเลือกกินของใครคนนั้นเข้ารอบแจ็คพอตไปเลย
เอาละครับและของที่เราจะให้พี่จารุณีมาเสี่ยงทายว่าจะกินอะไรดีวางอยู่ข้างหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ อ่า
เรามีวิธีการว่าใครจะเลือกก่อนเป็นหลักสากลมากพี่
เราใช้หลักการทางอเมริกาเลย
ครับผมนั่นคือการเป่ายิงฉุบครับเป่ายิงฉุบครับ
นั่นคือ สุดยอดมากครับตุ้ย ครับผมนะฮะ
นะครับเอามาหันหลังชนกันผมนับหนึ่งสองสามแล้วออกเลยนะว่าจะออกอะไรนะหนึ่ง สอง สาม หันมาทำไมล่ะ
ไปเมื่อกี้บอกว่าแบบให้ออกเลยใช่ไหมเขาบอกเฮ้ยออกไปไหนคะ
ให้ออกเลย จะออกไปข้างนอก
ออกไปนอกก็ได้นะจะบ้าเหรอพร้อมกันไกลกระดาษ
เออ
เอออยู่ดีจะให้ออกไปนอก
อ่ะ มาเดี๋ยวผมนับด้วยครับพี่แนนนะอ่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม อ่าเรียบร้อย
อ่าพี่แนนได้เลือกก่อน
เลือกอะไรดีครับมะพร้าวหรือว่าเป็นสับปะรดครับ
เลือกอะไรดีครับ
สับปะรดค่ะ
คิดว่าคิดว่ามะพร้าวเขากินไหม
ทานแน่นอน
มันมีเปลือกแข็งนะ
เออ
แต่กลิ่นหอมของมะพร้าวปุ๊บกินแล้วเวลา หน้าร้อนคุณอย่าลืม ชื่นใจ ชื่นใจ
โอเค
เอออ่ะ
เอาละ
มะพร้าวของคุณอูหรือสับปะรดของคุณแนนใครกันจะได้ผ่านเข้ารอบไปชิงแจ็คพอตมาร่วมลุ้นกันเลยครับ
อ่ะกองเชียร์เชียร์หน่อยมะพร้าวหรือสับปะร
อ่า
ด พี่จารุณีมาพี่จารุณี
มาเลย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 เอาละพี่จารุณีรู้ยังอยู่บนหัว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 พี่จารุณีเอาละครับดูสิว่าพี่จารุณีจะกินอะไรอยู่บนหัวลูก
ข้างบนข้างบนพี่จารุณีข้างบน
อ่าแต่เห็นหรือยังเห็นมะพร้าวแล้ว
เห็นยังเห็นยัง
เห็นมะพร้าวแล้วเห็นมะพร้าวเอาแล้วแต่ไม่กินครับ
มีหยอกมีหยอก
ไม่กินนะเอาแล้วครับเห็นมะพร้าวแต่ไม่กินเอาแล้วยังไงชี้ชี้ทำไมไม่ปอกให้ทำไมไม่ปอกให้
พี่จานีเอาอะไรพี่จานีเอาอะไร
เอาแล้วครับผมตอนนี้กินหรือเปล่าโอ้ ย เรียบร้อยครับ
ผู้โชคดีผู้ชนะในการเข้าสู่รอบแจ็คพอตเป็นที่เรียบร้อยนั่นก็คือพี่โอ
เย้ เรียบร้อยครับผม
ผู้ชนะที่เข้ารอบไปชิงแจ็คพอตก็คือคุณอูของเรานั่นเองครับ ส่วนคุณแนนก็จะได้รับเสื้อและหมวกสวยๆจาก ทรูโฟร์ยู ไปเลย ช่วงหน้ามาลุ้นกันดีกว่าว่าคุณอูจะพิชิตแจ็คพอตของเราไปได้หรือเปล่า
แจ็คพอตแต่ที่เลขสามหรือเปล่า หนึ่งสองสาม
หนึ่งหนึ่งเย้
ทรูโฟร์ยู ช่องยี่สิบสี่มีเฮ ทรูโฟร์ยู ช่องยี่สิบสี่มีเฮ
เย้
เอาละครับผมและตอนนี้กลับมาอยู่กับเรากันต่อกับรายการ ทรูโฟร์ยู ช่อง ยี่สิบสี่ มีเฮแจกสนุกบุกทั่วไทยในช่วงแจ็คพอตกับเกมดึงปั๊บรับทอง
รับทอง
และขอสัมภาษณ์ความรู้สึกกันหน่อยดีกว่าว่า
อ้าว
พี่พี่อู๋รู้สึกไงครับดีใจไหม
ดีใจมาก
จะดีใจมากกว่านี้ถ้าเกิดเจอแจ็คพอตมีความมั่นใจมากแค่ไหนว่าจะเจอแจ็คพอตเรา
ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
้ เขาเพื่อนๆมาเชียร์ด้วยนะดู
นี่
เย้
สุดยอด
อ้าวไม่ได้ให้มันรู้ไป
ถูกต้อง
กติกาแจ็คพอตเกมดึงปั๊บรับทอง ผู้เข้าแข่งขันและแขกรับเชิญประจำภาคจะต้องเลือกกล่องเพื่อดึงคนละหนึ่งกล่อง ถ้าคนใดคนหนึ่งโชคดี เลือกเจอกล่องที่มีลูกบอลหลากสี ก็จะได้รับแจ็คพอตทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทไปเลย แต่ถ้าแจ็คพอตไม่แตก หัวหน้ากวนสายเฮจะให้ผู้เข้าแข่งขันทำการเสี่ยงเซียมซีปลอบใจเลข ยี่สิบสี่ ลุ้นรับรางวัลมูลค่า สองพัน บาท
ให้พี่อู๋เลือกก่อนดีกว่า
อ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรดี
เลขไหนหมายเลขดี หมายเลขอะไรหมายเลขอะไร
เชื่อเพื่อนไหมเชื่อเพื่อนหรือเชื่อนักท่องเที่ยว
หมายเลขอะไร หมายเลขอะไร
พี่อู๋เลือกอะไรดี
หมายเลขสองหมายเลขสี่หมายเลขหนึ่งสอง
เลือกแล้วครับเลือกหมายเลขสอง ตัวช่วยของพี่อู๋ครับ
ครับ
พี่เชาเลือกเลขอะไรพี่เชา
หมายเลขอะไรดีดีหมายเลขอะไร หมายเลขอะไรเลขสาม
พี่เชาเลือกสามมา
เดี๋ยวเดี๋ยวตุ้ยถ้าถ้ามันโชคดีปุ๊บมันจะเป็นยังไง
ครับ จะมีลูกบอลหลากสีร่วงลงมาเลย
ถ้าอย่างนั้นคือได้เลย
อันนั้นคือได้เลย
อ่ามา
มา
เลขสามของพี่ขอให้เป็นลูกโป่งหลากสีครับ
เลขสามหรือเปล่า
สามสามสาม
แจ็คพอตแต่ที่เลขสามหรือเปล่า หนึ่งสองสาม เอ เอ้ย
สัตว์เลื้อยคลาน ได้สัตว์เลื้อยคลานเฮียรอสัตว์เลื้อยคลานมา
โอ้ยโอ้ย พี่พี่เชาดึงออกมามีแต่งูมีแต่สัตว์เลื้อยคลานอันนี้ถือว่าไม่ได้นะครับผม
ครับ โอ้ยเสียดายอ่ะ
อ่ะ บอกได้เลยห้ากล่องเมื่อกี้พี่เชาตัดทอนไปแล้วหนึ่งกล่องเหลือสี่กล่อง
ถูก
ความความน่าจะเป็นยังไงก็น่าจะได้อ่ะ
อ่า
ถ้าดึงออกมาเป็นลูกบอลหลากสีรับไปเลยทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท
เย้
ถ้าพร้อมแล้วเอามือจับที่โซ่ไว้เอามือจับไว้
อ่าขอให้ ครับผม
ถ้าพร้อมแล้ว หมายเลขสองหรือเปล่าคนดูเชียร์หน่อย
ไล่
รับทองรับทอง
ถ้าเปิดมาเป็นบอลหลากสีแล้วจบเลยนะเอาละหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเย้
อ้าวไม่เป็นไรอย่างที่บอกเรามี เซียมซี ปลอบใจเลขยี่สิบสี่ยังไม่ได้อีกนี่ก็ไม่รู้จะยังไงแล้วเอามาเซียมซีมา
อ่ะ มาเซียมซีมา อ่าโอเคข้างนอกครับ
อ่า ถ้าพร้อมแล้วยี่สิบสี่มา
ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่
เยี่ยมเซเยี่ยมเซ
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับยังไงครับยังไงครับ ยังไงยี่สิบสี่หรือเปล่า
เอาเลยยี่สิบสี่ไหม
ยี่สิบสี่หรือเปล่ายี่สิบสี่มา
ยี่สิบสี่ไหม
อ่ะลุ้นครับลุ้นครับ
เอาละครับยี่สิบสี่เปล่าเอาเชียร์หน่อยยี่สิบสี่ไหม
เยี่ยมเซเยี่ยมเซเยี่ยมเซ
และเป็นเลขเลขยี่สิบสี
รับเงินรางวัลไป
่
สองพัน บา
สุดยอด
ท รู้สึกไงครับ
เยี่ยม
ต้องเชื่อตัวเองเนาะ
ใช่
นะเพราะฉะนั้นดวงตัวเองตอนนี้ดีมาก
ไม่น่าฝากความหวังไว้กับชาวชาวเลย
โอ้ยพี่ไม่เกี่ยวเราคิดเองเลยเนี่ย
โอ้ย <laughs>
เลือกสี่เบียร์ก็เอาสี่เลยตะหลัง
อ่ะสุดท้ายนี้ให้พี่เชาฝากหน่อยดีกว่าครับกับรายการของเราครับพี่
ครับ ง่ายๆเลยสำหรับใครที่ดูอยู่ทางบ้านตอนนี้นะฮะถ้าเห็นพวกเราทีมงานแบบนี้เห็นโลโก้แบบนี้นะครับผมเห็นพี่ตุ้ยนะฮะแล้วก็ทีมงานนะครับมาร่วมสนุกกันได้เลยพวกเขาแจกกันจริงๆนะครับผมทุกสัปดาห์ไปกันทั่วประเทศเลย
ถูกต้องครับ
นะครับผม
และถ้าคุณผู้ชมอยากจะรับโชคหรือร่วมสนุกแบบนี้นะครับติดตามความเคลื่อนไหวของเราได้ด้านล่างนี้ครับผม
อ่า
แต่สำหรับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาครับกลับมาพบกันใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงตรงทางช่อง ทรู โฟร์ยู
Two for you
หมายเลข
ยี่สิบสี่
ย้ำอีกทีหมายเลข
ยี่สิบสี่
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครั
สวัสดีครั
บ
บ
มามา ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่ดาวคาเมน
ครับสวัสดีครับสวัสดีชาวลาดลีน่ารักเพราะว่าผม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 ก็อยู่ลาดลี
เอาแล้วนี่คนลาดลีล่ะ
ครับผม
แม่คนลาดลีเหมือนกัน
ผมอยู่ลาดลีแต่พวกนี้ผมก็อยู่กรุงเทพแล้ว
โอ้ย
ผมนี่เรื่องจมูกนี่ดีกว่าฟันเยอะบ้านผมทำอู่ ผมรู้เลยเนี่ยน้ำมันเครื่องไม่ได้มาตรฐาน
มาชิ้นที่สองอะไร
หายใจสามเมตร
เป็นของคุ้นเคยอยู่ในตลาดเรานี่แหละ
ใบใบสักนิดได้ไหมฮะใบใบ
พี่ใบเลยอ่ะพี่ใบ
เนี่ยไงน้ำมันเครื่องจริงๆด้วย เนี่ยไม่ค่อยถ่ายเนี่ย